ไปนาที ไปพี่น้องพบกับช่องน้องก้อนะครับผม วันนี้พาไป อะไรนะเขาเรียกว่าเซิร์ฟอีนะครับผม นี่ก็เราก็จะเข้าสายสองนะครับผมเนาะ ก็จะเริ่มค่ำแล้วรถก็จะเริ่มเยอะนะครับพี่น้อง ไปพี่น้องไปกันเลยนะครับผม พาเที่ยวนะครับผม เที่ยวไปเรื่อยนะครับผม ก็ภาพก็จะไม่ค่อยนิ่งนะครับผม ภาพก็จะกระโดดแงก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 หน่อยหน่อยนะครับผมเนาะ ยาวไปยาวไปนะครับผม ขอบคุณนะครับผม อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กับช่อง น้องก็แฟมิลี่นะครับผม ขอบคุณนะครับผม ก็บรรยากาศค่ำๆนะครับผม ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณนะครับผม ตอนนี้ก็จะเลี้ยวเข้าสายสองนะครับผม เข้าสายสองนะครับผมเนาะ ข้างหน้านั้นก็จะมีด่านนะครับผม ไม่ไปนะครับผม เราไปทางนี้นะครับผม เส้นนี้ก็จะมีเป็นด่านเยอะนะครับผม ช่วง เช้าๆนะครับผม กับบ่ายๆนะครับผม ตอนนี้